สวัสดีครับพี่น้องครับกับคำมอสลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
ว้ายหมู่บ้านลุงซักตั้งแต่6โมงเช้าเนาะ
ตอนนี้ผมอยู่สำนักงาน
6โมงแลงบ่แล้วเนาะบ่อดก็เลยเคลียร์น้ำออก
เสียงอีสาน
สวัสดีครับ
อาจารย์บุญหลง
ครับผมโอ้ยอาจารย์
โคกสหกรณ์ <laughs> อาจารย์บุญหลงมงคลพร
โอ้ยอย่าเอื่นอาจารย์ครับ
อันนี้อาจารย์คำนบ
บอกคือ สวัสดีครับ นี่บอกที่ว่าไปเที่ยวคาราโอเกะ
ฮะ หมดแล้วเงินหมื่น ทายอย่างดีส่วนกูไปหมดแล้วเงินหมื่น
ผู้ใดอ่ะ
มึงอะล่ะ
มันก็ไหลแรงอยู่
ยังหรอบ่
น้อยหนึ่ง
กลับมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามบ้านเกิดเมืองนอน
คือหอดคิดถึง
สมัยแต่เก่าแต่กี้ อยู่นี่19 ปีได้นี่ผมอยู่นี่ จ้า
ใครอ่ะ
ซื้อมาแต่ตอนใดเนี่ยเอามาฝากคุณ
ซื้อมางั้นนะ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยซื้อมา ไม่มีอะไรมาฝากเพื่อนนะครับพี่น้อง ลูกชิ้นประมาณ5 ลูกนี่แหละ
หาลูก
นะ
หักแข็งหลาย
อาจารย์บุญหลงเฮ็ดหยังซุมื้อนี่
อันผมเรียบเรียงอย่างเดียวครับพ่อ
เรียบเรียงเสียงประสานนี่มา
ครับผม กับเบื้องดูแลอาจารย์นักดนตรีเบื้องหลังนี่แหละครับ มัน
อ๋อ
บ่ได้ไปวงน้ำเพิ่นดอก
เตี้ย
ครับเฝ้าบ้าน ให้โยมแม่
ชาวบ้าน
ให้ยายให้แม่นก
พ่อตุปิงเนี่ยเราไปใส่พ่อตุปิง
ประตูปิงนี่แล้วอยู่ปุ่นตัวอยู่ป่าจีนปุ่นตัวประตูปิงนะครับอยู่กับประตูพูด <laughs> อ๋อ
แล้วก็พ่อตุปิงพ่อตุปิงจักพ่อตุปิงอยู่ไส
ปิงไหนเลย
บัดถามไปเรื่อยๆว่าเราตายแล้วล่ะเพิ่นว่า <laughs> อยู่สิแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาเล่นอยู่อุดรตัวพี่น้องนะครับมื้อนี้มาเล่นอยู่อุดรตลาด
ตลาดเมืองทอง
เมืองทองเจริญศรี
ครับ
อุดรธานีเลยบิ๊กซีไปในตัวเมือง อยู่สายมือ
ผมไปอันท็อปเวอร์มันนึงหันนี่เขากำลังตั้งเวทีอยู่
เตี้ย
ครับรถโอ้รถหลายคันดีอยู่ทีมงานสาวหน่อย
ตั้งเวทีแล้วก็มีจอ LED เด้เต็มเวทีอยู่เมื่อคืนนี่เล่นอยู่ขอนแก่น
แม่นแม่นครับ
โอ้ยเมืองขอนแก่นกาดนั่นอยู่ดอกแต่ว่า เป็นงานททท.งานท่องเที่ยวเพิ่น
โอ้งานททท
โอ้โห ทรมานมาก
เป็นจังไดครับ
วอนไปถึงผู้จัดในเด้อคันจะจัดปีหน้าก็อย่าให้มันยากแบบคือปีนี้
ทททเนี่ยในเคยเที่ยวไทยบ่
ท่องเที่ยวไทย
อ๋อ
อะไรเขานั่นแหละ ศิลปินบ่ให้เข้าเนาะโอ้ยตายกู
เอา ศิลปินบ่ให้เขาสิ สิเล่นจั่งใดบาดเนี่ย
บ่
ก็ให้ผู้จัดร้องเอาเองก็ได้ตัว
มีอยู่ผู้หนึ่งแหล้ว
หืม
ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าเข้าไม่ได้ว่าซั่นทั้งๆที่ เราจะไปหลังเวทีเพราะมันพ้นไปแล้วเปิดประตูให้เราเข้าไปได้แล้วเนี่ย เราก็ไปอยู่ในส่วนของเราคือหลังเวทีแม่นบ่ บ่ให้เข้าเลย เราบืนจนได้แล้วเมื่อคืน
อืม
สรุปได้เขาบ่
อุปกรณ์เราก็อยู่ในรถเนาะสิให้เฮ็ดจั่งใดหอบอุยุอาญะไปจั่งใดซั้นดอก
เมื่อหน้าก็นุ่งสิ้นไปแต่บ้าน
จนสิได้ทะเลาะกันกับผู้จัดน่ะเมื่อคืนก็ได้โอ้ยตายแล้ววะ มันอยู่วงการมาหลายปีก็บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ
ยาก
คุณจะจัดคุณก็จัดไปในส่วนของคุณเขาไม่ได้ไปวุ่นวายหรอกแต่เรามันก็มีสิทธิ์ในส่วนหลังเวทีของเราเนาะเราก็ทำงานเรา ก็เข้าใจอยู่ดอกว่าคุณเป็นคนจ้าง
ครับ
แต่ว่าก็ต้องเข้าใจบ้างว่าถ้าไม่มีนักแสดงแล้วมันจะไปแสดงได้ยังไงหน้าเวทีใช่ไหมล่ะ ให้กูงานกาชาดเว้ย เล่นอยู่อั่นบขสแหม
บขส3ฮ้อนเอา โอ้เป็นตาอยู่ตัวละเนาะ
คิดฮอด
มึงร้องเพลงกูฟังหน่อยลูก
ฮะ
ร้องเพลงกูฟังหน่อยจักกูสิทายหยังดอกกูทายมึงนี่แหละ
ขอเป็นพระเอก
บ่แม่นบ่ถู
มีคน
ฮะ
กร้องบ่ถูก
ว่างไง
เบิ่งพอสามคนบ่บุกูทายมึงนี่
อืม
อ่า
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองจั่งใดลองเบิ่งหั่น
ขอเป็นขี้กากในงามดากเธอ
เน้อดีดีดี
เออนั่นล่ะ <laughs> ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
โอ้ยแบนถือแบนซะเนาะช่วง
ฮ้องจั่งซี้บ่
อะไรขี้กากขี้กากก็ต้องแบน
AI บ่รู้จักคำว่าดากดอก
อืม
คำว่าดากคำว่าหำบ่รู้จักเด้อ
อืม
เอิ้นหำนี่เอิ้นลงไปบ่เป็นหยัง
เปลี่ยนชื่อซะ
เปลี่ยนหยังกูเปลี่ยนเป็น10รอบแล้ว
อ๋อเปลี่ยนเป็นหำแหล่
เออ
บักหำแหล่
โอ้ยจนต้นไม้ใหญ่หมดแล้วเนาะเรือนอีแม่ก็ได้ตั้งแต่น้อยๆแต่เฒ่าพ่อเลาบ่ทันได้ตาย
สวัสดีแล้วบ่ สวัสดีแล้วบ่
พ่อหลอด
บ่อยากไปหาแล้วบ่พ่อหลอด
ไปติล่ะมึง หนี้กูหลายกูบ่ทันได้อยากไป
นะ โอ้ ปลดหนี้เลยเด้เนี่ยไปหาพ่อ
ใช้หนี้ใช้สิน
บ่มีดอกหนี้น่ะ
มีทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้ลูกก่อน อะไรเข้าไปข้างในเลยเข้าไปข้างในเลย
จะแขกขายโรตี
แค่ขายไอติม
แขกขายไอติม แขกขาย
แล้ว
เห็นแต่ขายโรตี
เวลามัน ขายโรตีมันก็เข็นไปนำทางเนาะเข็นไปเข็นไปมันปวดเหี่ยวมันก็ไปเหี่ยวเลย
ล้างมือบ่
เหี่ยวแล้วก็ โรตีใส่ไข่สองว่าซั่น ว้ายจับ
รวยหลายเลย
มาเป๊ะเป๊ะเป๊ะโลดแล้วมือบ่ล้างเฮ้ยว่า แซ่บบ่มึงบาดนี่วะ
ต้องกินข้าวแลงนำเฮาบ่มื้อนี้
<laughs> บ่แล้ว
มื้ออื่นเรียนไสครับ
กินโลด
แสดง
มื้ออื่นบ่มีเข้ากรุงเทพมันเดินทางไกล
เขากรุงเทพกับพ่อก็ขับไปเองใช่
แม่นเข้ากรุงเทพประมาณ10กว่าวันน่ะ จนฮอดวันที่16พู้นล่ะจึงสิได้ลงอีสาน
อื
16 ตุลา ก็เปิดฤดูกาลหลายหลายเวทีแหละเมื่อคืนนี่ก็มีไอ้คณะอะไรนะ
เพชรพินทอง
เพชรพินทองเออน่ะโอ้ยบ่แม่น อะไรอ่ะ อีสานนครศิลป์แล้วก็บอยสิริชัยเมื่อคืน
อีสานนครศิลป์บอยศิริชัย
เออเนี่ยเปิดวงน่ะ
นี้เปิดวง
แม่นสองคณะ
ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เล่นงานท่องเที่ยว จังหวัดขอนแก่น แล้วว่าเสียงอีสานเปิดเมื่อใดเนี่ย
5 6ครับ5กับ6ตุลา
5 6
ครับ
เปิดอยู่นี่ล่ะติ
อยู่นี่นะครับ
อ๋อ อยู่บ้านพักทุกปี
ครับ
ก็คือเปิดอยู่นี่ แต่ว่าแม่นกบ่อยู่เนาะ
มื้อนี้บ่แม่ไปถ่ายละครครับ
เป็นดาราไปแล้วแม่ก็ได้
ยาก ดารา
เป็นดารา
ดารานำแมวนำก้นเขา
เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เรียกชื่อว่า สาววิไลนี่ติ พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ <laughs> ข้าเขินจังเบิดแล้วเว้ย
แม่นี่ แม่นี่อยู่ไกลบ่ได้เลยแม่นี่ เอารถส่ง
นี่แม่เป็นดาราไปแล้วอ่ะปุยฟุยเด้
ไม่มื้ออื่นบ่ครับสิเขามา
โอ้ปล่อยไฟ มื้ออื่น
ครับมื้ออื่น
มาหยังก็ว่า
จักมาหยังบ่
โอ้ยเนาะ ปุยฟุยมาลุยฟุย
เสียลุก
เสียลุบ
ไมตี้เอ็ก
เอ้ย เห็นยาสูบเฉยเลยกูก็ได้
มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้อันเงิน ดิจิตอล
มันก็เป็นเงินนั่นแหล้ว
อืม
มันบ่แม่นเงินดิจิตอลนะครับเขาแจกเงินสดนี่ล่ะไปกดเอาเขา ATM มันบ่แม่น
เอาแล้ว
สวัสดีพี่น้องประชาชน
ดิจิตอลแล้ว
เลขท้ายมันอยู่จั่งใด
ตัว
ฮะ
เลขท้ายมันอยู่จั่งใด
เลขท้ายเขาไล่เลขท้ายบัตรประชาชนสามอันแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจั่งใดบ่นะผมบ่ได้เอานำเขา ผมบ่ได้เข้าค่ายเดะ
อืม ลงก็อยู่หม้องนี้ล่ะติ
หม้องนี้แหละครับพ่อ
พ่อใหญ่โตบ่มาหาเทื่อติจั่งใด
มาคุยกันซุมื้อ
ติ
ครับผม
โอ้ยเราก็อยู่ในนี่แหละตะกี้
<laughs> อยู่นี่แหละ
นอนอยู่เปอยู่โซฟา
ก็ไปค่าดีแล้วพ่อโตก็ได้ครับ
<coughs> เราบ่เป็นหยังเด้อะเนาะ
อาจารย์เอตัวนั้น
เฒ่าดาวล่ะ
พ่อตู้ดาก็สิวนอยู่คอกไก่คือเก่าล่ะครับ
ติ
พ่อดอยโทรมาเมื่อวาน
ว่า
หำหำหำ บักหำมันเป็นอิหยังว่าซั่นว่า โอ้ผมเฮ็ดหยอกซื่อๆหยอกกันเล่นซื่อๆนั่นแหละ
บักหำเด้
เอ้า จันสัญลักษณ์ มันโพดเด้ว่าซั่นว่า
อืม
ว่ามันบ่สำบายมันเป็นอิหยัง <laughs> โอ้ดีใจได้เงินหมื่นซะดอก
อันนี้อบอิหยังนี่
ฮะ
ไว้ถ้าอบปลาอบหมูครับ
บ่
เฮ็ดแนวกิน
อ๋อดีเด้เฮ็ดแบบนี้ดีเด้
ครับนี่แหละผู้เพิ่นสรรหารัง
นั่นแหละพี่น้องนะครับมาเล่นอุดรก็เลยมาเยี่ยมมายาม หาหมู่หาพวกไปละพี่น้องครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ กับคำมอส ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามมาแล้ว 60,000 กว่าตอนนี้นะครับ ยังบ่ฮอด 70,000 อยู่ ขอบคุณครับพี่น้อง อู้ยา ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ